ในวันนี้เราจะมาตามหาคำตอบกันว่าถ้าเกิดว่าพี่สวยและรวยมาก จะมีคนเอ็นดูพี่ไหม ขอโทษทีครับพอดีว่าผมเป็นผู้หญิงแล้วอีกอย่าง นี่ยาย ผมว่ายายควรกลับบ้านไปนอนพักผ่อนนะครับ
ทำไมฮะฉันมีอายุเยอะฉันจะแต่งตัวอย่างนี้ไม่ได้เหรออะไรเป็นตัวกำหนดว่าฉันจะต้องแต่งตัวแบบไหน ฉันมีสิทธิ์ที่จะเลือกเข้าใจเปล่าเอากลับมาก่อนจะไปไหน ทำไมไม่เข้าใจเลย ถ้าคบกับยายรับรองเลยว่าฟรี Wi-Fi เปย์ตลอดทั้งปีอยากได้อะไรยายให้หมด
ถ้าอยากได้รถ
ยายซื้อให้
ถ้าอยากได้บ้าน
ยายซื้อให้
ถ้าอยากได้ที่ดิน
ยายซื้อให้
ผมอยากได้เงินพันล้านครับ
โอเคยายซื้อให้
ไม่เอาแล้วดีกว่าครับอันดับแรกผมอยากได้รถมอไซค์สีแดง
โอเคยายซื้อให้
อุ๊ยายซื้อให้จริงๆเหรอครับ ว้าวสุดยอดไปเลยคุณยายใจดี
อ้าวไปไหนเราอุตส่าห์ชื่อให้แล้วกลับมาก่อน
คุณยายครับ ผมขอบคุณนะครับ
เอ้ยจริงๆเลยพ่อหนุ่มยายชื่อให้ก็ต้องมาดูแลยายด้วยดิ ไม่เป็นไร เอ้ยขับรถให้มันดีๆหน่อยดิ
ขอโทษครับ
ฮัลโหล จ้ายายเองนะโอเคเดี๋ยวยายไปหานะจ๊ะ
คุณยายครับขึ้นมาเลยยายจะไปไหนเดี๋ยวผมไปส่ง
โอเค
ผมเปลี่ยนใจแล้วครับพอดีว่า นี่เพื่อนผมยายสนใจ ซื้อบ้านซื้อรถให้เพื่อนผมไหมครับ
โอเคยายซื้อให้
ขอบคุณครับคุณยายคุณยายใจดีจังเลยครับผมรักคุณยายครับ
จ้ะจ้ะจ้ะ ดูแลยายด้วยนะ
ได้เลยครับผมจะดูแลยายเอง แต่เดี๋ยวผมมานะครับขอไปเที่ยวก่อน
เอาไปไหนแล้วกลับมาก่อน ขอโทษด้วยนะ ฉันคงอยู่กับเธอไม่ได้แล้วเพราะว่าฉันทำไม เพราะว่าฉัน ขอโทษด้วยนะจ๊ะหนูถึงแม้ว่าหนูจะสวยสะเด็ดเผ็ดร้อนขนาดไหนแต่ว่ายายก็ยังสวยกว่าหนูอยู่ดีไม่
คือทุกคนตั้งแต่พี่ปลอมตัวเป็นคนแก่นะคะแต่ว่าพี่เป็นผู้หญิงสายเปย์นะดูเหมือนว่าจะมีแต่คนรักเราหมดเลยนะคะทุกคนสังเกตหนุ่มๆแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราแกล้งเป็นคุณยายสายเปย์นะทุกคนเขาจะสนใจเราหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองมาพิสูจน์กันดูนะคะเริ่มจากพ่อหนุ่มหน้ามนคนนี้เลย ยายมองผมทำไมอะครับ
พอดีว่ายายสนใจในตัวเธอ สนใจมาเป็นหลานยายไหม
ไม่ครับยาย
ทำไมก็ลงน้ำไปเลย
ไม่ เอาใหม่นะคะทุกคน เราต้องคุยกับเขาใหม่
นี่พ่อหนุ่มสนใจมาเป็นหลานยายมะ
ทำไมผมต้องเป็นหลานยายด้วยล่ะครับ
ถ้าเป็นหลานยายหนูจะได้ทุกสิ่งอยากได้บ้านยายจัดให้อยากได้รถยายจัดให้นี่ไงเอาเงินฟาดหน้าเลยเห็นปะ
โอ้โห ผมตัดสินใจแล้วครับ
ว่าไงสรุปจะเป็นหลานยายมะ
ผมตัดสินใจเป็นหลานยายครับถึงแม้ว่าผมจะไม่มีชีวิต
อ่ะงั้นขึ้นมาเลยหนู มานี่มานี่มานี่เอาเงินไปนะ
ครับ
แล้วจากนั้นก็ ไปกับยายนะจ๊ะโอเคไหม
ครับ
โอเคจากนั้นก็ดึกแล้วได้เวลานอนแล้วนะเดี๋ยวยายจะพาเธอไปนอนนะจ๊ะ
ยายครับผมว่ามันแปลกๆ
ไม่แปลกหรอกเป็นยายกับหลานก็นอนห้องเดียวกันได้
เฮ้ยผมรู้สึกขนลุกสู้
จะลุกสู้ทำไมเราโอ้ยคิดลึกนะเราอะ มานี่มาเดี๋ยวยายจะกล่อมนะ
ยายจะกล่อมอะไรครับ
ยายจะเล่านิทานให้ฟัง
นิทานอะไรครับ
นิทานเรื่องตากับยายเคยฟังเปล่ากาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีตากับยายแล้วก็มีหลานแล้วหลานก็ไปเก็บเมล็ดงาอะไรก็ไม่รู้แล้วกาก็กินหมด
โอ้ยไม่ฟังแล้วครับ
โอเคทุกคนถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนแก่นะคะแต่ว่าเราก็มีบ้านให้กลับนะทุกคนนะเราจะกลับบ้านกันนะคะเฮ้ยนั่นหลานเราทำไมถึงทำแบบนี้พาผู้หญิงเข้าบ้านได้ยังไง ไม่เธอไม่ใช่ยายฉัน ชีวิตน่าสงสารมีบ้านก็เข้าบ้านไม่ได้ คุณยายคะ โอ้ FC เหรอนี่ ใช่ค่ะหนูคือ FC ถ้าอย่างนั้นช่วยทำให้ยายสวยกว่าเดิมได้ไหม คือว่า
พวกคุณจะไปไหนกันเหรอครับสาวๆโอ้ขอโทษทีครับ คุณมากับคุณยายเหรอครับ
อย่าเรียกยาย พี่คะหนูว่าพี่ควรจะต้องเปลี่ยนทรงผมโอเค อันดับแรกต้องทำไงนอนลงไปเลยค่ะเดี๋ยวหนูจะทำการสระผมให้ โอเคงั้นฝากด้วยนะ จากนั้นหนูจะทำการถอดหมวกนะคะจัดไป โอ้ขอโทษค่ะหนูไม่รู้ว่ามันคือ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วจากนั้นหนูจะทำการดึงผมนะคะ เจ็บหน่อยนะคะ คือคุณยายผมน้อยมากเลยแต่ว่าหนูจะดึงให้นะคะเฮ้ยพี่คะหนูว่าพี่ ไปหาหมอดีกว่าปลูกผมน่าจะดีกว่านะคะ อย่าพูดอย่างนั้นดิ คือว่า หนูคิดว่า ไว้ทรงนี้ก็ดีนะคะเป็นคุณยายโล้นนะคะหัวโล้นก็สวยไปอีกแบบนึงนะคะ ไม่เอาขอโทษค่ะ
คุณยายคะคุณยายมาทำอะไรตรงนี้อะ
อ้าว midori มาทำอะไรล่ะจ๊ะยายก็มาทำผมไง
คุณยายไม่มีผมนะคะ
เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นเสียมารยาท
เดี๋ยวฉันจะเนรมิตผมสวยๆให้กับคุณยายเธอเองนะจ๊ะ แต่ว่าเราไม่มีเงินหรอกนะคะคุณยายต้องเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมให้กับหนูอะ
เอ้ยเงินทองมีเยอะแยะไม่ตายก็หาใหม่ได้
คุณยายคะ เอาพวกนี้คืนเข้าไปเถอะค่ะ
เอ้ยอย่ามาดึงผมยาย
อย่ายุ่งได้ไหมจ๊ะเฮ้ยเสียทรงหมด
อ้าว
คิวไม่ว่างเหรอคะ อุ๊ยตายแล้วคุณยายขอโทษทีนะคะพอดีมีคิวมาต่อแล้วอะเป็นนักร้องชื่อดัง ร้านนี้ร้านดารามาทำกันนี่นา ใช่สิจ๊ะทำไมเหรอต้องแพงมากๆแน่ๆเลยอะ
ฉันมีจ่าย โอ้โหสวยถูกใจยายมากเลยจ้า ไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ยายยอมจ่าย
ไม่ได้นะคะคุณยายรีบกลับบ้านเถอะค่ะบ้านจะโดนยึดแล้ว
ไม่สนสวยไว้ก่อน
คุณยายคะหนูว่าเรารีบกลับบ้านดีกว่านะคะ ไว้ เดี๋ยวหนูจะทำงานใช้หนี้ทีหลังแล้วกันนะไปเถอะค่ะคุณยายกลับบ้านกัน น่าสนุกจังเลยฉันขอไปด้วยคนนะ
ชีวิตยายเนี่ยสนุกดีจริงๆเลยนะยายชอบ
เดี๋ยวก่อนสิแล้วใครจะจ่ายค่าทำผมกลับมาก่อน